ได้บ่ อิติปิโส ภะคะวา โยมราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณ มรณังสุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวัณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขะพันธา ภัททปูริโต เวสสะปุสสะพุทธัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวัณโณ นะโมพุทธายะ นี่คือจบหนึ่งให้ได้ 108 แต่ว่าข่อยมีงานอยู่บ่าย 1 สิได้ไป ผู้ใดอยู่ก็สวดต่อได้ คันเวลาบ่ได้ สำหรับเจ้าภาพเทียน เทียนเด้อแม่เด้อ ฟ้าวเข้ามาจอง ได้เท่าใดแล้ว เทียนเล่มละ 300 แม่เช็คให้นำเด้อ ได้สิ เราเอา 56 เล่ม ฝ่ายคณะกรรมการเตรียมเทียนให้ได้ 56 เล่ม ได้ 56 เล่มก็พอ จัดเทียนมาเลย จัดเทียนมาไว้เขียนชื่อเพิ่นให้พร้อมเด้อ ฝ่ายเขียนชื่อด้วย ฝ่ายเขียนชื่อให้นำ เกสรไปไส เกสรไปจัดเทียนมาให้ได้ 56 เล่ม เอาเท่าอายุเจ้าอาวาส มื้อนี้เจ้าอาวาสเต็ม 56 แล้ว 56 ขวบ ท่านพระครูวิรัตธรรมาภินันท์ แม่ออกวัดโพธิ์สั้น ผู้ใดเอาพานข่อยไว้ เอามาให้แหน่ พานข่อย ข่อยสิเอาแบงค์พันบูชาท้าวเวสสุวรรณไว้นี่ หามีผู้ใดอยากได้นำ สำหรับญาติโยมมาฮอดมาถึงแล้วก็มาเป็นเจ้าภาพในส่วนของบายศรีให้ครบให้ได้เจ้าภาพ 108 คน บูชาแล้วให้ถือไปไว้ของเจ้าของด้วยแม่เด้อ นี่มองนี่
ซื้อตัวใดล่ะ
ชุดละ 100 บาท เพราะว่าเพิ่นเจาะจงมาแค่ 108 ชุด เจ้าที่อยู่หม่องนี้
ซื้อตัวใดล่ะ มันซื้อน้ำหมอนั่นล่ะ หก
บายศรี
เดี๋ยวซอย
108 ชุด
พี่น้อง
108 ชุด 108 เจ้าภาพพร้อม
น้องบ้านหนองหงส์
ในส่วนของบายศรี เอาเทียนมาให้ได้ครับ
ขายดีครับแม่เล่า ไปหม่องใดก็เห็นหน้าแล้ว
628 มีไหมพ่อ นี่ก็ 682
624 เนาะ
ค่ะพี่น้องเอฟซีท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์
682
พ่อครูวิรัต
คุณพ่อเพิ่นเอาตัวใดล่ะพ่อ รางวัลที่ 1 บ่พ่อ
เอารางวัลที่ 1
ตอนนี้ผ้าบูชาสิเบิดแล้วเด้อบาด ผ้าบูชาชุดละ 40 บาท เพิ่นว่าชุดละ 40 เพิ่นสิเอา 50 เพิ่นว่าบ่มีเงินทอนว่าซั่น ก็เลยเอา 40 บาทก็พอว่าซั่น พิเศษว่าซั่น สำหรับญาติโยมที่มาฮอดมาถึงแล้วก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพบายศรี ชุดละ 100 มีอยู่ 108 มีอยู่ 108 ชุดเทียน
108
เทียนได้เท่าใดเทียน
108 นี่
เทียนได้เท่าใดแล้ว
พระครูวิระเพิ่นจะฝันเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้ได้
พระครูวิระเพิ่น
ของก็ได้ 24 ตอนนี้
ทองมาขอขันบักเบง 108 เนาะจ้ะเนาะ
เฮาสิเอา
ก็เลย
56 เด้อ
อยากจะจัดใส่ตัวเลขแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ
เทียนเขาเจ้านำ
พี่น้องเอฟซีค่ะ
สาธุสาธุ
อยู่บ้านหนองหงเด้อมาเอารางวัลที่หนึ่ง
มาเอารางวัลที่หนึ่งเนาะพ่อเนาะ
พ่อบ้านหนองหงขายดีที่สุด
ขายดีได้รางวัลที่หนึ่งเรื่อยแม่นบ่พ่อ
เอาปากกาที่นี่กินเลย
ข้าเจ้าก็ได้ไปอยู่วัดไอ้อันสแบงวัดท่าสแบงจ้า12 ล้าน เจตู่ก็ได้ไปเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องก็คงจะเห็นเนาะค่ะเนาะ
คนมากหลาย
ท่านไหนที่ติดตามทางช่อง YouTube ตอนนี้รางวัลที่หนึ่งมาทางเสลภูมิหลายพี่น้อง
จองเทียน
ตอนนี้ไปเจตู่สิพายางต่อค่ะ
เสริมนี่
โตะบ่พ่อนางว่าสั่นพี่น้องจ้ะ โรงท่านก็หลายพี่น้องโอ้สายบุญยาวค่ะสายบุญสายใหญ่สายยาวเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งว่าภูมิทีเนาะค่ะเนาะหรือว่าปู่ทองเนาะค่ะ มากเขานิมิตฝันของพระครูวิระเพราะว่าเพิ่นไปนั่งสมาธิ อยู่ใต้ต้นโพเนาะจ้ะเนาะหม่องทางหลังที่ว่าจะบวงสรวงปู่เวสนั่นแหละค่ะ วันนี้เพิ่นก็เลยนิมิต ว่าขอขันบักเบงแน่108ว่าซั่นว่า ให้เอาขันบักเบง108เด้อว่าซั่นเพิ่นก็เลยจัดให้ตามคำขอของปู่เนาะจ้ะเนาะแต่พี่น้อง FC ก็อย่าสะลืมเนาะจ้ะเนาะ108เนาะค่ะเนาะจ้ะ เจตูละมักแต่เด้1881กับ8008นี่เนาะค่ะ
ครับครับ ครับผม
โรงทานค่ะพี่น้องโรงทาน เยอะแยะไปหมดเลยค่ะพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ทันได้ออกมาก็ออกมาเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ให้
ออกมาเด้อโรงทานสิเมิดป่าเด้อนี่ได้หยังมาเนาะบัดนี้
มาแก่ก็มาแก่
โอ้
ไอ้สักถุงเลยดิ
เอา9 โมงครึ่งเนาะพอเนาะ
ของฝาก
9 โมงครึ่ง
ของฝากของฝากได้อันพักอีหยังก็เพิ่นเอิ้นนี่ ดอกแค่เอา
ว่าสิถามแม่อยู่ว่าเอาดอกแก้วบ่มีสิว่าซั่น
เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันได้ออกมาออกมา
ถือโอกาสขออนุโมทนาบุญกับญาติโยม คณะสายบุญที่ได้ร่วมสร้างท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งอาตมาได้นำไล่ซื้อมานำก็ขออนุโมทนาบุญ ทั้งหมดมีอยู่ 44 คน ตอนนี้ผู้ร่วมสร้างท้าวเวสสุวรรณมี4คน44 คนก็คือ คุณนิยมมั่นจากลิสนา10,000 บาท ร้านอาหารป่าเจนี10,000 บาท พ่อแดงแม่จวีอุดมราช500 บาท พ่อเปื่อยโพธิสาพสั้น2,000 บาท ลูกหลานยายชาลีเอกละ1,000 บาท แม่ละมนทองขาวทุ่งแต้300 บาท พ่อโอดอนแม่อ่อนโพบทโพชัน500 บาท พ่อหลอดแสงเมืองโพชัน500 บาท แม่แดงทอดพักดี500 บาท คุณประมลวันกีฬาจิตสาพนมยโสธร1,000 บาท คุณเกตมณีแฝงตามบ้านกล้วย1,000 บาท แม่ละไมชื่นชมบ้านโพชัน300 บาท พ่อชำนาญแม่น้อยบุญเล่าดม500 บาท นางสาวพุทธาวงศ์อาจากบ้านแห่500 บาท นางสาวพุทธามนทีเสรโพม500 บาท พ่อทองแม่พินชัยผงบ้านโพชัน500 บาทศรีบุญจันทร์มงคลเมืองสำโรง 1,000 บาท แม่พิษพุทธมีบ้านหงทอง 500 บาท แม่หนูเพียรพลอยสมบูรณ์บ้านแขม 300 บาท ร้านทานตะวันคุณน้อยผานึกโลด 2,000 บาท พ่อสมแม่สาคำศรีบ้านโพชัน 500 บาท นางสาวเกสรพันทางบ้านขอ 500 บาท คุณหมอวิบูลย์พระดงยิ่ง 1,000 บาท แม่แพงบรบัตร 300 บาท คุณเพ็ญศินีวงศ์สุพรรณบ้านขวาว 500 บาท คุณนิยมแม่รัตดาสารวันบ้านโพชัน 5,000 บาท แม่พวงเพชรใจศิลป์บ้านแยก 500 บาท เจ๊ตู่พารวย 500 บาท คุณยุวนุชชื่นชม 2,000 บาท นางท่อนจันแดสิวบ้านหนอง 500 บาท สมรคุณสมรสิงห์คำแพทย์หมอนบ้านดองอีก 500 บาท นางสาวบรรเย็นจันทไทย 300 บาท พ่อบุญจันทร์ชัยเสริม 300 บาท แม่ครูประภัยวันบันทมา 500 บาท แม่ทองสุขมูลมณี 500 บาท นายสุรพลกลางเฉลียว 1,000 บาท คุณรวมใจภูมิฐาน 500 บาท นางสาวกัญญากรภูมิฐาน 2,000 บาท แม่รัศมีพันน้อย 500 บาท แม่พัดชื่นชมบ้านโพชัน 300 บาท แม่ตั้งใจบ้านโพชันโพใต้ 400 บาท แม่แดพ่อขุนบ้านโพชัน 200 บาท อันดับที่ 43 43 แม่ของเกสรชื่อหยังเนาะ บาทลืมชื่อ แม่ของเกสรชื่อหยังเนาะ แม่ศรีนวลพันธัง 500 บาทเนาะ 500